ฮัลโหลครับ
ครับอาการเป็นยังไงครับ
โอ้พี่โจผมโตเสียดายอ่ะเข่าสุดเลยอ่ะเมื่อวาน ดีนะเขายังเหลือปลาให้ผมเอาไปขายหน่อย ให้ผมได้มีตังค์เป็นพัน
<laughs> จำหน้า ได้ไหมจำหน้าได้ไหมเขาเป็นแก๊งไหม
ผมเหม่อ ผมเหม่ออยู่
อ๋ออ๋อเมื่อ พอกลับมาแล้วหายหมดเหรอ
เออแล้วก็ใช่ครับตายด้วยพี่โจตายด้วยตายด้วย
แทงด้วย
เขาแทงแล้วก็เอาไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ โดนที่ไหนครับเนี่ย
ที่ตกปลาเลยครับ
โอ้ มันไม่มีคนเลยใช่ไหมฮะไปตกอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นนั่นจะคนเดียวอ่ะ ชวน
เอาคุณโนวานี่คุณหลีนะฮะจำได้ไหมฮะ คุณหลี
อ้าว
โอ้ขนาดหนีมาเมื่อวานแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับคุณลุงหลีเกี่ยวฮวด
โอ้โห
หลีเกี่ยวฮวด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อะไรนะ
คุณลุงชื่อหลีเกี่ยวฮวด
หลีเกี่ยวฮวด ชื่อหลีเกี่ยวฮวดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือผมไม่อยาก
หลี
ชัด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 
จะโฆษณานะฮะเพื่อนผมนี่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับจะบอก
ร้อยฟังหน่อย
โอ้พี่โจขยันเนาะจะ5 ทุ่มแล้วเนี่ยเสียง
ชงแล้วชงผมชงให้แล้วอ่ะ
พี่โจไปหมดเลย
ที่ผาแล้ว
รู้ไหมไอ้นิมบัตได้มาจากไหน
น่ามาจากไหนครับ
ได้มาจากตอนที่13หมูป่าแบบเขาทำแล้วแบบเขาทำตามไม่หมูป่าแต่ว่าไม่เจอหมูป่าพอดีเข้าไปอีกซอยหนึ่ง
โอ้
อ๋อสลับกันนะดิ
ซอยลึกไหมครับซอยลึกไหม
ลึกมากลึกแบบโคตรลึกเลย
ซอยอะไรครับ
ซอยถี่ไหมฮะ
โอ้ มันหลายซอยเลยนะ
เขาเยอะอยู่นะคะ
มันหลายซอยเลยนะเนี่ยอืม
คุณผู้หญิงช่วยลงมาจากบนหญ้าได้ไหมครับมันแหงนนะฮะผมอยู่ตรงนี้มันแหงนพอดี
ได้เลยมี 4,100เส้นอ่ะ
แต่ลุงอะลุงชอบมองอย่างเงี้ยเนี่ยแค่หนูแบบเออเหมือนหนู
ไม่
นั่งแป๊บเดียวลุงก็ชอบมองอ่ะ
ก็หวังดีไงก็ให้เขาลงมาไง
ดูหน้าเขาก็หื่นกามไม่น้อยแล้วนะ
เดี๋ยวหนูถอดกางเกงในเลยจะได้ไม่เห็น
มาใจเย็น
ลูกใจเย็นลูก
โอ้
อ่า
โหว้าว้า
ถ้าของหลานอย่าเลย
ว้า
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
หลีอะไรเหรอคะ
หลีเกี่ยวหวดครับ
โอ้โห ขอบคุณนะลุง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจเก็บไว้
ลุงเอาไปเก็บไว้เถอะหนูขอร้องอ่ะ
มันยังมีเห็ดให้ทำอีกหรือ แค่หมดหน้าเห็ดไปแล้วไง
ไม่มันอยู่ในตัวไงผมขี้เกียจเอาออก
เห็ดอะไรเหรอฮะเห็ด
ผมก็เลยมอบให้เลย
กล้วยกล้วยมีให้ทำด้วยเห
อะไรเหรอฮะ
เห็ดปีครับ
รอครับ
เห็ดปีเอ้ยกำลังจะ
เห็ดปี
คุณหลีใช่เหรอ
เล่นเลย
รู้ไหมทำไมว่าถึงมีหนวดก็คือว่าเมื่อก่อนนะพี่ซูมเขาแบบว่าไม่ค่อยมีคิ้วพ่อ
ครับมันเป็น
อ่า
วาวาทีเนี้ยแล้วพี่ซูมเขาซื้อน้ำยาแบบโปกคิ้วมาอะไรเงี้ย แล้ววาวามันซน มันแอบกระดกแต่ว่าแบบความเป็นเด็กอะกระดกไม่โดนปากแต่ไปโดนบนแบบบนปากเห็นไหมกลายเป็นหนวดขึ้นเลย
ได้ค่ะ
มันหกใส่ตักไหมฮะหรือไงฮะหกใส่ตักไหม
โอ้โห
หนูก็กลัวมันกระเด็นใส่หน้าเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอครับ
มันตาบอด
อ๋อ
ระวังโดนใส่หลีนะ
คิ้วเหรอครับ
อืม
ไม่ระวังโดนใส่ลุงเนี่ยระวังโดนใส่ลุงหมายถึงว่าระวังแบบโดนใส่ลุง
อ๋อ ระวังหกใส่ลุงเหรอ
ใช่
หมดไป
ใช่
ใช่ใช่
หมดไป
ชนะนะฮะ
แม่หนูชื่อเมจัง
ชนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไง
หมายถึงพี่ชนะเหรอครับ
เมจัง เมมีชื่อเต็มไหม
เมจัง
ตังอ่ะ
เมจนโซกไหม
เมจัง
โอ้โห เท้าเถออ่อนหมดแล้ว
น่าจะอ่อนหมดเลยแหละ สงสัยน่าจะเจ็บคอน่าดู
ทำไมถึงเจ็บคอล่ะฮะ
<laughs> อยากรู้จริงเหรอ
พูดเยอะไงเยอะ
เขาน่าจะกินโค้กมั้งครับ
ใช่แบบกินโค้กแล้วมันกัดไงกัดลำคอ
อ๋อ
อ่าส่งโค้กให้มวยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นักมวยชอบกินใช่ไหมนักมวยชอบกิน
ใช่ค่ะน้ำมวยนอกจากจะกินแบบว่าเครื่องดื่มชูกำลังแล้วเขาก็ชอบกินโค้กด้วย
อ๋อเขาเรียก
ครับผม
อ๋อ
สั้นๆเลยใช่ไหมเรียกสั้นๆว่า
ใช่โค้กมวยครับ
คุณหลีครับโค้กตอนกิน
โค้กมา
นี่เป็นไงหลานผมเนี่ยสอนมากับมือ
นี่ต้องเป็นยังไง
อ๋อเขาเรียกว่าเอา
โอ้โห
ต้องแบบโค้กแข็ง
เหลืองดัง
เขาเรียก
ไว้แล้วนะ
ช่อง
ก่อนนักมวย
เขาเรียกว่าเอาโค้กให้มวยใช่ไหมลูก
โอ
ใช่ค่ะเอาโค้ก้ให้มวย
โอ้ อ๋อถ้าขยับแรงมันจะเกิดแรงขึ้น
อ่า มันก็จะพุ่งอะดิพุ่งเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อค่ะ คือจนน้องสาวหนูหายไปคือแบบคุณพี่ก็ยังอยู่
ชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้
แบบนี้คือคุณโจเขาบอกเขาเรียกว่ามีอะ
อันนี้คือรอบเดียวใช่ไหมอันนี้คือรอบเดียวเมื่อกี้สองรอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่คือพยางค์เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอตั้งกินนมหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจุ๊บค่ะ
จุ๊บเหรอครับ
ครับผม
จุ๊
โอ้โห
บน้องจุ๊บ จุ๊บเหรอคะจุ๊บจ๋าจุ๊บ จุ๊บจ๋า
ขอเงินกินขนมหน่อยครับ
อืมจุ๊บไม่เอานะจุ๊บ
ได้ไหมครับ
จุ๊บกระเป๋าอะไรจ๊ะ
เป่าอะไรลูก
กระเป๋า 522ครับผม
พี่ให้ทั้งใจได้ไหมคะ
522เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะให้มาบาท
ให้ทั้งใจเลย
ชื่อ
เดียวก็ดีใจแล้วซื้อลูกอมได้ตั้ง2
ชื่อจุ๊บใช่ไหมครับ
เม็ด
คือผมจะบอกว่าพี่สองคนเนี้ยเขารวย
ยูไม่เอายู
อ่า
มากเลย
ยูยูไม่เอายูยูไม่เอายู
จริงเหรอคะโหรวยมากเลยโอ๊ยขอบคุณค่ะ
เอาไปซื้อข้าวนะลูก
อาริกาโต อาริกาโตค่ะคุณลุงชื่ออะไรนะคะคุณลุง
Leekiewhuat ลูก
อ๋อชื่อคนตรงแบบ
อย่าใกล้ลูกเดี๋ยวเจ็บลูก
ค่ะ ถอยก็ได้ค่ะ
<laughs> ลุงอ่อนโยนต่อหนูอยู่แล้วลูก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ถึงน่าจะเหมือนโจร
แต่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
อ้ามฮะ
อาริกาโต
อาริ
โอ้คน
ขโมย
กาเอ้
ญี่ปุ่นเหรอ
กำลัง
ยคนญี่ปุ่น
คะ
จะกินขนมนะคะ
เหรอลูก หนูเคยเดี๋ยวนะ
คำว่าเจ็บร้องยังไงคำว่าเจ็บพูดยังไงครับน้องจุ๊บ
ดีใจ
อุ้ย
พี่โจครับ
ครับ
ถามด้านนอกนิดนึง
ได้ครับ
นางฟ้าหลับแล้วใช่ไหมครับถึงกล้า
เออหลับไปนานแล้วครับ
โอ้โหถึงว่า
ไม่หลับผมก็กล้านะฮะผมไม่แคร์ไม่สื่อไม่แคร์สื่อฮะ
คุย เราเป็นผู้ชายเนอะเราต้องแบบคุมเป็นฝ่ายคุมเกม
ใช่ฮะ คือแบบบอกตรงว่าหลับคาเท้าทุกวันนะฮะ
โอ้โห
พอดีเขาปวดหลังนะผมเลยเหยียบหลังให้
อ่าแต่ว่าจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเขานึกก่อนนึกก่อนอ่า
นึกนึกเลยนึกเร็วๆเลยเออเออเออ
อ่า เบอร์เกอร์หมู
เบอร์เกอร์หมูไม่ใช
แต่ละชื่อไม่มีใครใก่ล้เคียงเลยอื้อหือ
นักเก็ตไก่
ไม่ใช่โอ้โหอย่าไป KFC เลย
อ่าถ้างั้นนะแผ่นดินใหญ่แพนด้าใช่แพนด้า
คุณยอมแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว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 เกือบ
คุณยอมแพ้ว่ะ
อินปิง
แล้ว ไม่ใช่เออเป็นแบบ
อินหุย
ชื่อคนส
กินไม้ไผ่ทั้งวัน
ิ
ชื่อคน
กินไม้ไผ่ทั้งวัน
ชีเฉียงเฉียง
โอ้
เอ้ย
โหไม่ปรับองศาได้แล้ว อีกนิดนึง
บิดนิดนึงบิดนิดนึงบิดบิด
อีกนิดนึงเหรอ
มันจะไม่ลงโถนะ
เฮ้ย
ผมว่าผมรู้จักคุณนะคุณนะผมว่าผมรู้จักคุณแน่ๆแต่ผมจำชื่อคุณไม่ได้
อ่า คุณเริ่มไหนบอกว่าเคยคุยกันไม่ใช่เหรอก็ต้องรู้จักสิ
ใช่เราเคยคุยกันแต่ว่าผมจำชื่อคุณไม่ได้เพราะว่า
ก็พี่คุยไปทั้งเมืองอ่ะ
จริงจริง
หลีไม่เอาหลีไม่เอาแน่
<laughs>
เหลือทางให้เราเดินบ้าง
นะคุณหลีเคยไปประกวดร้องเพลงปะ
อ้าวรู้ด้วยนั่นไง
ท่านหลีเอาความจริงมาพูดเล่นก็ได้
ใช่ไหมเพราะลีไปเชียร์น้องอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ